ฝันเห็นบวชเป็นพระ ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ จะมีสิ่งมากระทบจิตใจทำให้หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ก่อนจะไปฟังทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าบวช ฝันว่าตัวเองบวชเป็นพระ หรือได้ห่มผ้าเหลือง ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ จะมีสิ่งมากระทบจิตใจ ทำให้หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ได้พบรู้จักเพื่อนใหม่ โดยเฉพาะคนอายุมากกว่า ดวงด้านความรัก คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่ายังไม่มีใครที่โดนใจ คงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณว่าไว้ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คนที่มีคู่แล้วต้องใจเย็นอย่าหมางเมินกัน หมั่นเอาใจใส่กันดูแลกันวันละนิด หากคุณคิดจะมีใคร ระวังจะโดนจับได้ ดวงด้านการงานการเงิน จะพบกับปัญหาที่ยังไม่มีทางออก หรือแก้ไขไม่ได้ในระยะนี้ ต้องมีความอดทนสูงมาก การเงินเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใสเป็นช่วงโอกาสทองเลยทีเดียว คุณจะได้รับความเชื่อถือหรือยอมรับผลงานจากหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานอื่นๆ เลขนำโชค สาม หนึ่ง หก สอง สาม สาม แปด เจ็ด เก้า สอง สอง เจ็ด ฝันเห็นงานบวชพระ ฝันว่าได้ไปงานบวชพระ ทำนายฝันว่าจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่ มากหน้าหลายตา คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ จะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือผู้คนที่คุณคุ้นเคยในทางบวก ดวงด้านความรัก ความรักไม่เป็นดังใจอย่างที่คุณคิดไว้ มักได้ยินเรื่องราวทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำ คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคลสมรส อาจจะพบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเป็นความรักได้ ถ้าไม่ระวังตัวระวังใจของคุณให้ดีๆ จิตใจของคุณเองนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณคิดไปเลยเถิด ดวงด้านการงานการเงิน มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของต้องระวังให้ดี ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งานจะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาการจ้างงานเกิดขึ้น กิจการทั้งปวง ซึ่งด้วยสัมพันธ์หรือติดต่อกับต่างประเทศอาจมีอุปสรรค เพราะการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน เลขนำโชค สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เพื่อนๆเคยฝันเห็นพระแบบไหน มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ